โอเคทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกม Home Sweet Home Online วันนี้เราจะมาเล่นเกม Home Sweet Home อย่างเช่นเคย เนื่องจากกระแสตอบรับในคลิปที่แล้วดีมาก วันนี้เราก็มากับพี่โชแล้วก็น้องคันนี้นะ
โอ้สวัสดีจ้า
สวัสดีนะ
Yeah วันนี้เราจะมาเล่นตัวละครที่มีชื่อว่า เอ่อยูริคิมิโกะอาริกาโตะโกไซมัส โอเคทุกคนเราจะมาดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงเราจะรอดไหม
อยู่นี่ฟูฟู ไปแหละดูเดี๋ยวถ้าเก่งแค่ไทย
ดูดันไหม
สู้ๆคอ ไอชา เฮ้ยทุกคนได้แล้ว รู้เลยโรงพยาบาลตึก A อืมใช่ไหม
ตึกบี
โอเคจบ
ตึกมี
<laughs> โอเคจบ เฮ้ยเกิดข้างบนนะเป็นเป็นคนชนชั้นสูง เกิดที่สูง ให้พี่เป็นคนให้ให้พี่เกิดชั้นล่างไปเนาะ
โอ๊ยเกิดอะไรขึ้นคะอ๋อไปถามว่าเกิดอะไรขึ้นอ๋อ
เป็นไรเอ่ย โอ้แต่แล้วคันเม็ดร้อยสี่สิบ เออข้างใน
เออ
ข้างในมีพิธีนะ คันเม็ดทยาหลุดนะ
เดี๋ยวพี่ ว่า
แอบบินนิดหน่อย
We need you เด้อ คันเม็ดชูนิ้วกลางหน่อย
กันหนึ่ง
เดี๋ยวชื่อแฝงบันนี้นะครับทุกคน คันเม็ด
ฟูฟูชอบฟูฟู
มีน้ำนะชั้นสาม
เออข้างข้างบนมีโอ้ยเหี้ยเออ สวัสดีจ้ามิวมิวนมเธอสวยจังหมอไหน
หมอดู
<laughs> วาย
ชูนิ้วกลาง
ชูนิ้วกลาง ตัวอะไรอ่ะ มันเงียบจังวะ ไม่น่าละเดี๋ยวตำรวจสาวอยู่ดีต้องไปตรวจตาก่อน เพราะว่าตาเป็นต้อต้องไปตรวจ คันเม็ดเลย
อะไรอะ
ตอนนี้ยังไม่เป็นไรใช่ไหม ยังไม่มีความที่ว่าจะหลุดใช่ไหม
ยังอยู่
โอเค ยังรอด มีมึงยังสู้ไง สักพักก็บายเบช เฮ้ย เก็บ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 กล้องมาอีกแล้ว เฮ้ย มันไล่ใครจะบอกนะว่าพี่หลุดอ่ะ ไม่นุกนะเนี่ย
ไม่ผีต้องอยู่ที่ไหนสักแห่งผีมันต้องอยู่
อ๋อ พี่โช มายืนตำแตงอีเบลไว้ตรงเนี้ย
ตะโกน แต่พี่ตะโกน
ตะโกนก้องหูมันอีกระเทย เล่นเดี๋ยวนี้
มันไม่มีเสียง
สรุปกำลังเปิดกล้องแล้วหันมันมาตีปัก หลังหัก
ผีไปเยี่ยวอยู่
เออ กลับมาได้แล้วนะ ไม่งั้นจะถ่ายจิมมี่เธอ ปิ๊ง ฟูฟูวิฟูฟู คนน้องคนเนี้ย เอาเปล่า
อุ๊ย อ๋อ อืม
ทำไม จะจะจะแล้วไหม ทำไมล่ะ
ยังไง
ทำไม
ยังไงสิ
ทำไมล่ะ อ้าว
ยัง
ทำไงล่ะเอาจีน่ากูอีกชูนิ้วกลางซาเหรอกองปัง
ยังไง ยังไง
ปัง
เออ
ระเบิด วิยา ไม่หนึ่ง เบล เบลเอ้ยกลับมาแล้วล่ะลูก ต้องเรียกขวัญเบลก่อนนะ
มันจังเถอะ
อ่ะเรียกขวัญแล้ว
คันจัง
ขวัญเอ๋ยขวัญไปไหน
เทน้ำเทท่าเทไปเลย
มือ มือเท้าไม่พายเอาหัวหลาม
กลัวกลัว
มึงมันรุดจริงๆนะเนี่ยมันมาไปเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย
มันคู่ไม่กลับแล้วนะนะ
มันจะไปไหน
เออ เฮ้ย
เลย
ปิดประตูก่อนแอบตำ
ผีหลุดเซิร์ฟหรือผีไปเยี่ยว
โอกสบราสบราสกราสบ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 ราอ๋อสบรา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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย ใครไม่ล้างหรือเปล่า
เอาขันมาล้าง
อาสบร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 า ไทยแลนด์แท้
โอ้ย ยังอยู่ที่เดิม
โคตรฟูฟู
เฮ้ยขยับแล้วขยับแล้ว
อุ้ยมันรอมันรอมันร้ายมันแกล้งเราว่าไปพร้อมกัน
อ่าแล้วอ่า
เฮ้ยอย่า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 อุ้ย อย่าถ่ายระบบนะระบบแรงนะ โอ้เอาแล้วมันตีมันตีมันมัน
เอ้ยเอ้ย
ว้าย มันนี่ตบมันดิตบมัน
อุ้ย
ตบดิ <laughs> มึงยีมันนี่ มันนี่ตีดิตีดิมันนี่ตีเอ้ยตีดิเฮียตีละ เออสวย
อ้าวเกิดอะไรขึ้น
ฟูฟูวิฟูฟู เฮ้ยน้ำมนต์ชุบ
โอ้โหตะโกนไม่มีเสียง
เจ็บเจ็บมันเจ็บมันเจ็บมันโดนมันโดนน้ำเยี่ยวนี่พากรอกน้ำเยี่ยวแบบกรอก เป <laughs> ลี่ยนหมดไม่สนลูกใครเฮ้ยมึงมาเล่นเป็นนะเนี่ยถ้าสมมติมันมาต้นเกมนี่คือจะเกิดอะไรขึ้น
ยังไง จะยัง
What if <laughs> มันนี่มันนี่ตีมัน นี่ตีมันมันนี่ตีมันตีตีตีชิงนี่สวย
ยังไง
มันโดนนะแล้วกล้องกล้องระดับ
นี่
โฟร์ เค
ลงลิฟต์ไหมเบล
มิวมิวเต้นไหม <laughs> เราอยากเปิดเพลง
โอ้ย
ยังไงโอ๊ย
เอมิวต้องเต้นแล้วล่ะ
เออมิวมิวแล้วเวลาแดนละ Sexy Lady นะ เพลงนี้ เฮ้ยเบลมันลงไปแล้ว
แดนเพลงงู
อุ้ยอ้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน
นี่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 ข้างล่างมันตามอีนั่นอยู่ มันตามอีมันตามอีเล่นดีเกอยู่
เอาเอาเอา เอ้ย
โอ้ยฟูฟูพี่ฟูฟู
เอ้ยโอ้ย
โอ้ยไม่ไหวแล้วอะนกเจ็บเวอร์
โอ้ย
แอบไป
กูเจ็บ กูจะตายเลย
แดน ว้าเหี้ย เฮ้ยอุ้ยมันไม่มีแอนิเมชันจะตายแล้ว ไม่ไหวแล้วโฟโฟวิฟูฟูโฟโฟวิฟูฟู
มิวมิวเปิดกล่อง
โอ้ยเกิดเกิดอะไรขึ้น
ก็เลย
วันนี้ขอโทษนะพี่ตั้งเอาตายเอา
โอ้ยตายแล้ว
อ๋อ มันไม่โดนใยแมงมุมใครอะ
<chuckles>
โอ้ยมึงโอ้ฉันเสียใจอะ ไปก็ได้
มาท้ายเกม
เออก็ถือว่ามานะ
<chuckles>
เกือบหลับแต่กลับมาได้
<chuckles> บอกแล้วไปเยี่ยว
เฮ้ยทุกคน มันเร็วไปปะ ตอนเนี้ย
เร็วปัง
เออ แต่ก็ถูกใจให้หน่อยเนาะเดี๋ยวเราเอาอีกตาหนึ่งนะทุกคนนะโอเคทุกคนตอนนี้ก็ได้ห้องแล้วไปรอบที่สองดูซิว่ารอบนี้พี่จะไปอันนั้นไหม ไปล้างจานไหมล้างจานตอนประมาณสี่ทุ่มครึ่งตอนเนี้ย โอเคทุกคนแล้ว
สามทุ่มปะ
เอาช่างมันเถอะ นะ ถ้าจะขัดกันนี้ก็แล้วแต่อืม วันนี้เราจะมากันในรุกไทยบ้านนะ
ไทยบ้าน
อยู่บ้านเราอยากหนาว
ไทย
นี่
อะไรมีความเป็นไทย
ชุดเมด
<chuckles>
โอ้ยสกินนี่
ไทยบ้าน ไทยบ้าน
อันนี้ไปเก็บเบอร์รี่ที่อังกฤษหรือเปล่าจ๊ะ
<chuckles>
คนนั้นคนนั้นว้ายสวยมาก
<chuckles>
ตั้งแต่ตอนนี้เด็กคุณครูส่งไปแข่ง
มันคือ
มึงแล้วได้ด้านเดิมไหมนะตึกบีอ่ะ
<chuckles>
พิธีตรงนี้จะหายไหมฉันเดาว่าหายอ่ะกูว่าละว่าไปละ ไม่รู้ว่าเกิดตรงไหนบ้างทะลุแผ่นดินตรงไหน
แชร์พื้นที่
ตึกบีอุ้ยตายแล้วบันนี่ก็เริ่มแดงๆนะคะแล้วก็เริ่มกลับมาเรื่องๆละ เออเออยายานี่ไม่ยาโอ้โอ้แต่ละกระตุกกระตุก
มีความไล่เรียงสิ่ง
เอ้า เอาใครเปิดประตูอ่ะเอ้าเมื่อกี้นี่ประตูเปิดเองไม่มีคนด้วย
ฉันเองฉันเปิดฉันอยู่นี่
อ๋อ
อุ้ยตลอด อุ้ยมันเห่าใส่กู
เฮ้ย เฮ้ยตัวใหม่ด้วยอ่ะทุกคน แครอท
<chuckles>
แครอท
อีแครอท
เว้ยเว้ยแครอท เอ้า แครอทแครอทอยู่กับหนูอยู่กับหนู
อีดอกแคร
ช่วยด้วยค่ะ
เปิดกล่องให้นะบันนี่หากล่องอื่นเลย
เอ้ยแครอทแครอทขึ้น
โอ้ยแล้วทีนี้ค่ะ
แครอทขึ้นในนั้นนะขึ้นข้างบนนะ ขึ้นขึ้นมาได้นะฉันมียันฉันฉันมียัน
โอ้ย คืออะไร
ให้มันอยู่ไหนกันวะ
อยู่นี่ โอ้ยมึงไม่ลงไปแล้ว ก็ล่อให้มึงลงไปเนี่ยมึงลงไป
อ่า กูไม่ลง วันนี้มาทางนี้ดีเอามาเอามาเอาเอาเอามาเข้านี้เอามาเข้าทางนี้ฉันจะให้รูป
โอ๊ยเกิด
ปึ้งขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบน
อุ้ยไม่มียานะบันนี่ยังไม่เจอยาฟรีเลย
โอ๊ยเกิดอะไรขึ้นโอ้ยเนี่ยเออหือเป็นความไล่เลียงสีกับเน็ตมากเลยอะ
เออ
<laughs>
แดงเหลืองเขียวแดงเหลืองเขียวแดงเหลืองเขียวอีดอก
วันนั้นสีอุ่น
ลุงไง
หรือเปล่า
มีความไล่เฉดสีมากอะ
ใช่เปิดขับไง เฮ้ยฉันเจอแล้วไม้แทงอกแวมไพร์ อ๋อคุณรู้จะเอานี่ปัก
<laughs> พี่ปักไปแล้ว
โอ้ไม่นะเราต้องไปหาที่ปักละ
ทำไมไม่เจอยาเลยกลับมาเล่นได้แล้ว
อ๋อยายายาชั้นสามชั้นสามมันนี่ไอห้องห้องเดียวเลยอะ
ไม่ทันแล้ว
เอาเดี๋ยวยาหาย
พี่โชว์มาเต้นได้ไหม
อุ้ยอุ้ย ชุดมันเขียวจัง ชาลอตอะ
นี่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 ยาข้างบนยาข้างบน มามามาหมูเด้ง
โดนไล่โดนไล่
ต้องไปชูไปแล้วทุกคนตอนนี้จะรอดไหมเนี่ยจะชาลอตด้วยอะแครอท
โอ้ my god
ขอให้แครอทใจดีกับเรานะแล้วใส่ชุดสวยขนาดนี้
เกิดอะไรขึ้น
เราเอาปืนฉีดน้ำมาฉีดน้ำเธอเลยนะ
ว้ายบันนี่ โอ้มัน
ยา
เกิดอะไรขึ้น
ซ้ำบันนี่ยายาอยู่ไหนยาอยู่ไหน
พี่โชว์
ยาข้างบนชั้นสามชั้นสาม เหมือน ไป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 
<gasps>
โอ้โอ
วันนี้มีน้ำ โอ้ ยายาก่อน ดูบันนี่ก่อน
เออไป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 ตำรวจทำงานอยู่
ภูมิถือยาให้หน่อย
อุ้ยเออเออ โอ้ยเออเออ
ได้นะ
แอบ วาย
หาหาหาตัวอยู่ กูซ่อนตรงนี้กูไม่เห็นกูไม่เห็นกูไม่เห็นก็เหี้ยแล้ว
เออ
ไม่เห็นกู
แล้วถ้ามันเอาทูบไปวางไว้ข้างล่างนะเมื่อกี้นี้ก็วางหน้าพิธีแล้วนี่ โอ้ยโอ้ยไม่มีมารยาทไม่มาไม่บอกกันเลยตีมไปตีมหนีเฮียตีมหนี ไล่หนูไล่หนูไล่หนู โอ้ชิง
เกิดอะไรขึ้น
โดนด้วยบอกแล้วกล้องนี้กล้องฉันมัน โฟร์ เค นะ
พี่โชว์อยากจะเพิ่งเล่าขึ้นไปชั้นสอง
เออ ฟอร์ฟอร์มเป็นฟูฟู
ยาอยู่ไหน
อยู่ชั้นสาม
ทุกคนมาฮิว
โอ้ยเจ็บชั้นสามเหรอโอเคฉันรอไป
มามา มันนี่มายังมาแล้วมันนี่มาแล้ว
ชั้นสามใช่ไหมกำลังไปนะ
ได้
กำลังไปว้าว
บอกให้ทีนะ บอกให้ทีหนึ่ง อุ้ยมัน
มาทาง
ตีม
สับ
ไหนอ่ะ
อีตีมหนี เต้นเลยเต้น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 ไม่ทันแล้วเต้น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 โอ้ยอีตีมตายแน่แน่ ลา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 ฮัมดำ
ไปเลย
ฟูฟูวิดฟูฟู ตีมอย่าไปสิเดี๋ยวมันรู้
เอา
โอ้ตายแน่แน่ตีมกูเอ้ย
โอ้ยไปไสก็ไปเด้อ
นั่นไง อีแครอทมันตกผู้ชายไปกินแล้วนะ
อุ้ยมันเห่าหมา
เห่าทำไมคะ
มันเห่า
มีแต่คนสวยๆ
เออ เอาเห่าทำไมเอ่ย มันนี่ น่ากลัวมากผักข้างใน
เกิดอะไรขึ้น
มาดูข้างนอกสิ
เสร็จแล้ว
อุ้ยใครอ่ะมีถือไพ่ด้วยไม่เล่นไพ่นะ
เกิดอะไรขึ้น
ว่าว้าย
ไม่เล่นไพ่นะไม่ไปอยู่
โอ้
<laughs> ไม่เล่นไพ่กูไม่รู้
เออ กระโดดกระโดด
กูไม่เล่นไพ่กูไม่รู้เรื่องอ้าวทำมาทำไมล่ะ กูไม่เล่นไพ่ โอ้ยกูไม่เล่นไพ่ เฮ้ยชั้นสามระวังนะไอ้ตัววิธีระวังวิธีระวังวิธี
โอ้ยเกิดอะไรขึ้น
โอ้ย
I got you มึงไม่ต้อง
มันนี่โดดไอ้โดดไม่ได้โดดไม่ได้มันมันนี่มาฝั่งนี้ฝั่งนี้มาตรงน้ำมันนี่นี่มีน้ำมีน้ำ
โอ้ย
ชิงโอ้ย อีเหี้ยไปกู ชิง
ปัก ปักอยู่นะ
โอ้ยโอ้ย ใครจุกอยู่
เกิดอะไรขึ้น
โอ้โห จะ คือแม่งจะตีเลยขนาดนั้นนะ ยาโฟโฟวิฟูฟู ป่าไปโดนเนาะว้าวว้าวดีดีโอ้ยกูหลบ <laughs> มาอย่าห้าวดิ
โอ้ยอยากได้ยาไม่ใช่ยัน
เออเออพี่ พี่ครับ ว้ายโฟโฟวิฟูฟู
อีกนิดนึง
ว้าย
อีกนิดนึง
เฮ้ยไม่ไหวแล้วครับผม
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ไม่ไหวแล้ว
นิดนึง
ไพ่ไพ่ใบเดียวจอด รถจอดเลยนะไพ่ใบเดียวรถจอดเลย
ยัง อีกนิดนึง
อุ้ยเหี้ยอุ้ยตกใจหมดโอ้ยอุ้ยมันแทงจิมี่ <laughs> มันเอามีดแทงกี
เกิดอะไรขึ้นจ๊ะไปถามว่าเกิดอะไรขึ้น
พี่โชอุ้ยมีคนล่าพี่โชเห็นไหมนั่นนั่นอะ
เห็น
ในนี้มีตำรวจเลยเนาะน่าจะน่าจะมาจับอีนี่โยนไพ่บ่อยมากเลย
โอ้ยคืออะไรอ่ะ
วันนี้วันนี้ว้ายวันนี้ไป
โอ้ เออไปตาย
โอ้ย
สถานการณ์ได้เป็นใจกับบันนี้ พี่โช
ยา ยาเถอะฉันขอสวดมนต์
วันนี้ห้าม
กู
ก็พอ
เยี่ยวนะ
โอ้ จริง มันเห่า
ทุกคนตานี้เราเจอฮันโหดนะเราแพ้แน่ๆเลย ถ้าทุกคนจะเป็นกำลังใจให้เรานะสามารถกดไลค์คลิปเราได้นะทุกคน
ไม่ไหวแล้ว
<laughs> เป็นกำลังใจถึงแม้เราจะไม่รอดก็ตาม เออ
เป็นกำลังใจให้หน่อยนะจะได้รอด
ใช่
รอดไหม
วันนี้อย่าเยี่ยวนะลูกเขาบอกว่าห้ามเยี่ยว มึงวันนี้มันเจอยามันแอบมันแอบฉีดคนเดียวอ่ะไม่ไม่ไม่โชว์เต้นหรอเนี่ยข้างบนเหมือนกันเนี่ย
อุ้ย
อ่านั่นไง
ไม่ทันแล้วอ่ะ
เต้นไง
มันเห็น
ถ้าเต้นมันจะได้ damage ทั้งสอง
เนี่ยเออก็เนี่ยธิดาเนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละว่าอะไรทำไมลาตีข้ามค้ามัน จะไปเล่าให้บันนี้มันฟังนะกูรู้อยู่ รู้แค่นี้
เกิดอะไรขึ้นคะ
บันนี้ไม่ได้ยินใช่ไหมจ๊ะ
ออกมาได้ยิน
ห้ามเยี่ยวนะรู้เปล่า บอกว่าห้ามเยี่ยว
มันนี้ไปช่วยหน่อย มันนี้ไปช่วยหน่อย
โอเคแป๊บนึงนะ
อุ้ย อุ้ย เรารู้แล้วอ้อย <chuckles>
พี่โชอย่าเพิ่งกลางอุ๊ยพี่โชยานะข้างล่าง
มันไล่พี่โชว์ปะ
เออเออเหมือนจะไล่อ่ะอุ้ยอุ้ยตามตาม
ชั้นสองจ้ะ
มันตามมันตามมันตามว่ะ มันเล็งเป้าหมายไว้แล้วว่าอีเนี่ยไอชุดเนี่ยไปเก็บเบอร์รี่กับพวกกูเหรอ
โอ้ยเกิดอะไรขึ้น
มึงโตนโอ๊ยมาเอาอีบันนี้ นั่นไงมันไงบอกแล้วว่าจะฉีดยามันรู้เลยเห็นไหมเนี่ยฉีดยาในชูนิ้วกลางด้ามมันอีก
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
วันนี้วันนี้ระวัง อย่าอย่าเสียบพรหมจรรย์ให้มันเด็ดขาด
โอ๊ย
ไปไปว้า ใครเอ่ย มึงแล้วมันไม่เอาแล้วนะวันนี้ไปลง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 อีกนิด
วันนี้ไป วันนี้ไป อุ้ยกูตัดมันกูตัดมันรัดให้ เฮ้ยมันไม่เอากูอ่ะ
วางเหอะวางเหอะฉันยอมตายไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร รอดหนึ่งเท่ากับ
รอดหมด แล้วออกมามันนั่นนะประเด็นนะเอ้ยรีบ อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขึ้น มึงเตะมาดิ
มึงจะ
มึงมาเห่าเพื่อนกูทำไม ฮะมาเห่ากูทำไม เตะหมาได้ปะมันแบบเตะหมาไหม
มันนี่เสร็จยัง
แต่หมาน่ารักน่ะ
อ๋อเออ ชิบหายแล้วมันหากูแน่เลยอ่ะ
หน้าเนี่ยกูเน่าแล้วน่ะ โดนสูบ
มันไม่ยอม เออมันไม่ยอมมันหากูแน่นอนอ่ะ เห็นไหมมีนิ้วกลางเลย
วันนี้วันนี้เป็นบล็อกทาง วันนี้เป็นบล็อกทางชั้นสอง ไอ้ตรงห้องตายอ่ะห้องตายวิธีแรกอ่ะ
มาชั้นนี้สิบันนี่
เอาพี่โชตายแล้วเรียบร้อยนั่นไงมันแทงนมแล้วน่ะ เออ
ตอนตูก่อนแป๊บนึงมันเห็นมันเห็นออร่า
เฮ้ยประตูชั้นสองนะที่เดิมไอ้ไอ้ตรงหน้าลิฟต์แน่ๆเลยเสียงเหมือนไกลๆไม่ได้ข้างบน ใช่ปะเหมือนหนูว่าได้ยินเสียงไกลๆอ่ะ ไปแล้วครับไปเก็บเบอร์รี่เร็วลูก เก็บเบอร์รี่ ใช่ไหมเออว่าจริงๆดาวถูกมันเสียแรง
ไปเลยรอดหมด
รอดหนึ่งเท่ากับรอดหมดนะเพราะว่าแอนิเมชันตอนท้ายคือ วิ่งออกกันพร้อมสี่คน
<laughs>
<laughs> เออ
ทุกคนรวมพลังที่มิวมิว
ใช่ เฮ้ยทุกคนเรารอดสี่ว่า รอดสี่กี่โมงเห็นไหมเนี่ยบอกว่านี่สำเร็จแสดงว่าเราชนะ
รอดหมดสิ ใช่ไหมเออ
ใช่ โอเคทุกคนก็จบไปแล้วนะกับ การเล่น Home Sweet Home ทั้งสองตาในคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะชอบนะถ้ามีคำไหนที่มันแรงเกินเราก็ขออภัยด้วยนะทุกคนนะโอเคสำหรับวันนี้เราคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย